สวัสดีครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์ที่ 8 นะครับ 8 กันยายนนะครับ 2566 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับไม้จะพาไปดูนะครับ มุมมองน้ำมันนะครับ ในวันศุกร์นะครับ วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าน้ำมันนะครับในวันนี้จุดไหนน่าสนใจบ้างหรือว่าจุดไหนจะเป็นจุดที่เรารอบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากใน time frame day นะครับ ใน time frame day เมื่อวานปิดแดงนะปิดแดงนะ แต่ว่าปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกเลย ราคายังปรับตัวลงมาไม่ถึงอะไรเอ่ย ยังปรับตัวขึ้นมาไม่ถึง supply zone ของ time frame week และ time frame day เนาะ ซึ่งอยู่กรอบ supply zone บนเลยนะครับ เลยมองว่าวันนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงเพื่อขึ้นต่อก็เป็นได้นะครับ ปรับตัวลงเพื่อขึ้นต่อก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนะครับจุดที่น่าสนใจนะครับยังคงเป็น demand zone ตรงนี้ 1 จุดครับ แต่ว่าเป็นกรอบ demand zone ที่ราคามา take action แล้ว 1 ครั้งนะครับ 1 ครั้งเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการที่เขาปรับตัวลงมาเนี่ยเราต้องรอ confirm ใช่ไหมครับ รอ confirm เนาะนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไปเลยจุดนี้ก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจในการ sell ของเราเนาะนะครับ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งนะครับที่เรารอก็คือกรอบ demand zone rally base rally กรอบล่างนะครับที่ราคา 81.49 จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับในการพิจารณาเข้าเทรด buy เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับใน time frame H4 นะครับจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยครับเขาพยายามทำการปรับตัวลงมา ซึ่งณจุดเนี้ยเราเห็นแล้วนะครับ เราเห็นแล้วว่าตรงนี้มี demand zone นะครับ มี demand zone 1จุดเลยนะครับ เป็น demand zone ที่ส่งขึ้นไปทำ new high เนาะแล้วก็การมา test ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเขาปรับตัวมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดนี้ครับเราต้องรอนะครับ เราต้องรอ ซึ่งไม้มองว่าจุดนี้จริงๆแล้วสามารถพิจารณาเข้าเทรดได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะครับใน time frame ใหญ่ราคายังไม่ได้ไป touch หรือว่ายังไม่ได้ไปแตะอ่างนะ แตะอ่างโซนของ time frame ใหญ่เนาะ ซึ่งกรอบนี่อยู่ข้างบนเรานะครับ จะเห็นว่าราคายังไม่ถึง แต่มีอะไรที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยก็คือตรงนี้โมเมนตัมเริ่มมีการปรับตัวลง พี่เห็นไหมนี่โมเมนตัมเริ่มมีการปรับตัวลงนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับในเมื่อเทรนเป็นขาขึ้นเรายังคงย่อ buy ได้อยู่นะครับสำหรับน้ำมันเนาะและจุดไหนบ้างที่น่าสนใจ วันนี้มาให้กรอบนี้เป็นกรอบที่น่าสนใจนะครับของ Time Frame H4 นะครับ ถ้าใครตีไว้นะครับ ก็ตีไว้กรอบราคาเดียวกันได้เนาะนะครับ อยู่ตั้งแต่ 85.81 นะครับ ถึง 85.03 นะ จะเป็นกรอบราคา demand zone ที่ราคายังคงมองว่ามีโอกาสที่จะผลักดันราคาขึ้นไปได้ต่อนะครับ ส่วนเมื่อเราปรับมาใน time frame H1 นะครับ จะเห็นว่านี่เลยนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ณ ปัจจุบัน ตรงนี้นะครับ มีกรอบ demand zone นะครับ Drop ลงมาเนาะนะครับ frame H1 ตรงนี้มี demand zone 1จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีซ้อนอีก 1 จุดนะครับ ปัจจุบันใน time frame H1 เนี่ยกราฟเขาเป็นเทรนขาลงเนาะซึ่งถ้าถามว่าจะ sell ได้ไหม ถ้าตรงนี้ครับเขาทำเป็น drop base drop หรือว่า supply zone ลงมานะครับ แล้วจังหวะที่เขาปรับตัวขึ้นมานะครับ ภาพเป็นภาพนี้นะครับ ภาพเป็นภาพนี้มีการสร้าง base เนาะ base ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วราคายังไม่ได้ติด 85.32 หรือว่ากรอบราคา 85.8 ดันราคาขึ้นมา จุดนี้เราสามารถ sell ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ รอให้เขาสร้างเป็น drop base drop ก่อนนะครับ เราถึงจะพิจารณาเข้าเทรด sell เนาะ drop base drop คืออันไหนนี่ให้เป็นภาพนี้นะครับแล้วเราเอามาเทียบกันว่าเขาจะเป็นตรงอย่างที่เราวาดไหมนะครับสำหรับณจุดนี้เลยนะครับเนาะถ้ามาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะ sell ได้นะครับ เป็น supply zone นะครับแท่ง imbalance แข็งแรงนะครับ สีแดงปื๊ดยาวลงมาเนาะขอให้เป็นภาพนี้นะครับ เราถึงจะ sell นะ แต่ว่าถ้าราคาไม่เป็นภาพนี้ล่ะคะโค้ชทำยังไงต่อได้บ้าง ก็ภาพนี้เลยนะครับ ตอนนี้ไหมเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยมันปรับตัวมาเป็นแบบนี้เนาะปรับตัวมาเป็นแบบนี้เลยมองว่าจุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในการ buy นะครับ 85.32 นะครับ แล้วก็อะไรแล้วก็ระยะ SL มันสั้นนะครับระยะ SL มันสั้นเนาะถ้าใครเข้าตรงนี้นะครับระยะ SL ไหมมองว่าถ้าวางอยู่ที่ 84.5 ก็เอาอยู่นะครับก็ประมาณ 0.8 pip นะครับ เนาะเพราะว่าถ้าหลุดไปเราก็จะได้เปลี่ยนหน้าเทรดเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายอะไรนะครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าเทคนิคมาเราก็กดหรือว่าใครจะรอ confirm นะครับใน time frame M15 ก็ได้นะครับไม้มองว่ายังไงจุดนี้ก็เป็นจุดที่สวยนะครับแล้ว ต้องมีเรานะครับจุดนี้ต้องมีเราเนาะนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วด้วยนะครับก็ให้เทรดด้วยความสนุกนะครับรักและสนุกในการเทรดนะครับแล้ววันนี้นะครับมุมมองในการพยากรณ์อากาศน้ำมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรนะครับหรือว่ามีจุดไหนที่ confirm ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน Telegram เนาะนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ